สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เราจะมาพูดถึงตะเข็บชายแดนไทยพม่านะคะ เกี่ยวกับวันที่ 18 ก็คือวันนี้นะคะ ก็ครบกำหนดแล้วเนาะสำหรับสิ่งที่เราติดตามมาเนาะก็คือมีการไปเจรจาแล้วก็เขาเรียกอะไร ให้ทหารพม่าคือว้าแดงนั่นแหละค่ะ ออกจากพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือพอครบ 1 เดือนก็คือวันที่ 18 ธันวานี่แหละค่ะ ก็คือของวันนี้เนาะก็จะเป็นครบ 1 เดือนแล้วที่ทางทหารไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ให้ทหารว้านะคะ ก็คือกองกำลังว้าแดง ย้ายฐานทัพออกจากพื้นที่ของประเทศไทยตามตะเข็บชายแดนนั่นแหละค่ะ ที่เขตต่อชายแดนพม่านั่นแหละเนาะก็คือครบกำหนดแล้ว ซึ่งคนไทยเราทุกคนนะคะ หลาย ๆ ท่านที่ทำเกี่ยวกับ ติดตามเกี่ยวกับว้าแดงนี่แหละค่ะ ก็คือว้าแดงกับไทยเนี่ย พอมันมีข่าวว่าทหารหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยไปเจรจา แล้วก็บอกให้ทหารว้าน่ะกองกำลังว้าแดง ย้ายฐานก็คือออกจากพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทยและห้ามล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยใช่ไหมคะ ในสิ่งที่เราติดตามกันมา แล้วก็พูดคุยกันต่อๆมานี่แหละซึ่งกองกำลังว้าแดงนี้เขาเข้ามาอยู่นานแล้วต่อจากอีกกลุ่มหนึ่งอะนะคะ พอยึดพื้นที่ตรงนั้นได้จากอีกกลุ่มหนึ่งน่ะเขาก็ตั้งฐานตรงนั้นเลย และก็สร้างบ้านสร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลย จนมีกองกำลังที่แข็งแรงนะคะ โดยการหนุนของนะคะ ประเทศจีนเนี่ยแหละค่ะที่มีข่าวออกมานั่นแหละว่า เขาจะมีฝั่งเหนือฝั่งใต้ใช่ไหมคะ กับกองกำลังว้าแดงนี่แหละค่ะ แล้วก็มีระหว่างกลางเนี่ยมันจะมีกลุ่มเขาเรียกกลุ่มอะไรนะไมเลิฟเจจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แต่รู้แต่ว่ามันจะมีระหว่างกลางที่จะเหนือกับใต้เนี่ยจะมาบรรจบกันนั่นแหละค่ะเนาะของอะไรนะแม่น้อยมาเลิฟเจจำชื่อไม่ได้นะคะ ทุกคนแต่เรารับรู้ข่าวสารมานะคะ แล้วก็พอครบวันที่ 18 เนี่ย ตามข่าวคนไทยเราก็คือเหมือนกับว่าให้กำหนดเส้นตายคือวันที่ 18 ต้องย้ายออกจากนะคะผืนแผ่นดินไทยนั่นแหละเนาะแต่เราก็คงได้ยินแล้วแหละว่า กองทัพภาคที่ 3 ก็บอกว่าไม่เคยขีดเส้นตายให้ว่าจะต้องวันที่ 18 และให้ย้าย แต่มายเลิฟเจก็ได้รับข่าวสารจาก นะคะ ช่องของ นะคะคุณวาสนานานุ่วมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะก็คือ ข่าวสายนักข่าวสายทหารนั่นแหละค่ะที่ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะว่า ทหารได้เจรจา3กลุ่มก็คือว้าแดงพม่าและก็จีน ให้กองกำลังว้าแดงเนี่ยย้ายออกจากพื้นแผ่นดินไทยนั่นแหละค่ะคือถอนกำลังออกไปว่างั้นเถอะ คือไม่ให้ลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยนั่นแหละค่ะแล้วก็ ตั้งแต่วันที่18พฤศจิกาถึงวันที่18ธันวาก็จะครบ1เดือน ตามที่มาเลิฟเจนำเสนอข่าวก่อนนั่นแหละค่ะเนาะที่มีเสียงของคุณวาสนานานุ่วมนั่นแหละค่ะที่พูดคุย เอามาเปิดให้ฟังนั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็ครบกำหนดแล้ว แต่กองทัพภาคที่3ก็ออกมาปฏิเสธนั่นแหละว่าไม่ได้เป็นการที่ว่าขีดเส้นตายแต่ในสิ่งที่คุณวาสนานานุ่วมที่เอ่ยถึงนะก็คือ กองกำลังว้าแดงขอเวลา3เดือน ถึงจะย้ายออกไปเราไม่รู้ว่าจะย้ายจริงหรือจะอยู่ต่อนะคะเพราะเขาบอกว่าขอเวลา3เดือน ทางทหารไทยเราออกมาพูดเลยว่าไม่ได้ขีดเส้นตาย ไม่ได้ขีดเส้นตายว่าต้องย้ายภายในวันที่18นั่นคืออะไรคะ นั่นคือว่าให้เขาอยู่ต่อไปเรื่อยๆไง อยู่ต่อไปเรื่อยๆตามที่เขาขอ แต่อนาคตเราไม่รู้ไงนะคะ ถ้า เหมือนกับ ประเทศไทยเราเนี่ยยอมทุกอย่างว่างั้นเถอะ ยอมเขาจะเอายังไงก็ยอม ขนาด เขาเรียกอะไรกองกำลังว้าแดงบอกไม่ถอยพร้อมรบและไม่เคยมีการเจรจา อะไรประมาณนี้นะคะในสิ่งที่เรารับข่าวสารแต่มาเริบเจเชื่อว่ามันมีการเจรจาเกิดขึ้นเพราะว่า นักข่าวสายทหารก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วว่าเจรจา3หน่วยงานนั่นแหละคือ3ทั้ง3เนาะพม่าว้าแดงและก็ จีน ให้ถอยไปนั่นแหละค่ะแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ถอย แม้แต่พม่าจับ4ลูกเรือหรือ4ชาวประมงไทยนะ ก็ยังไม่เคยได้ปล่อยตัวเห็นไหมคะเหมือนกับเรานี้อ่อนแอเหลือเกินเขาจะพูดอะไรเขาจะทำอะไรออไปหมดทุกอย่าง เขาบอกว่าไม่ปล่อยไม่ปล่อยคือไม่ปล่อยรอเจรจาคือรอเจรจา ไม่รู้ว่าเขาจะมีข้อหาอะไรเพิ่มเติมมากับ4ลูกเรือหรือเปล่าเพราะมีข่าวออกมาอยู่แล้วตามที่มาเลิฟเจบอกว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มว่าเจออะไร บนเรือ แต่สิ่งที่มาเลิฟเจถามกลับไปก็คือ ในเมื่อทหารไทยหรือคนไทยเรา ไม่เคยเห็นว่าในเรือนั้นมีอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเขามีหลักฐานต้องเป็นการ ถ่ายวิดีโอไว้ให้เห็นด้วยแล้วว่า การตรวจค้นตั้งแต่วันแรกที่จับเรือไปน่ะต้องถ่ายวิดีโอว่าคุณเจออะไรอะไรใช่ไหมคะมันถึงจะเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าพูดขึ้นมาลอยๆว่า เจออะไรบางอย่างในเรือแต่ไม่มีวิดีโอหลักฐานมายืนยันชัดเจนแล้วแจ้งข้อหาเนี่ยแล้ว มายเลิฟเจก็ไม่เห็นด้วยเนาะเพราะว่าคนเราถ้ามีหลักฐานความจริงมันต้องรู้ว่าหลักฐานที่เรา ทำ มันเป็นการ ถ่ายทอด ในที่เกิดเหตุ และเจอความจริงนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าเราพูดและเราไม่มีหลักฐานเราแจ้งความคนอื่นเขาเราไม่มีหลักฐานอันนี้ก็ ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นเลยเนาะนะคะ นั่นแหละมันก็เลยเหมือนกับว่าไทยเรายอมเขาตลอด เพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นจีนเป็น นะคะเขมรเป็นพม่าเป็นเวียดนาม เหมือนกับไทยเรายอม แม้แต่ตอนนี้เห็นไหมคะ การทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคนไทยเราเห็นหรือยัง เหมือนเรายอมทุกอย่างเลยล่ะค่ะ แม้แต่ ผู้นำ ที่เป็นเขาเรียกอะไร กระทรวงกลาโหมนะ มีแต่บอกจะเจรจาทำโน่นทำนี่ตามขั้นตอน คือไม่มีความเด็ดขาดว่างั้นเถอะไม่มีความเด็ดขาดกฎหมายใดๆก็ไม่เด็ดขาด ไม่มีเด็ดขาดจนเขาไม่กลัวกันแล้วอ่ะ ไม่เกรงกลัวไม่อะไรไม่ใส่ใจแล้ว ขอเวลา3 เดือนอยู่ต่อโอเคอยู่ต่อก็อยู่ต่อประมาณนั้นแหละค่ะ ต่อไปก็คงจะ มีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย แล้วก็ตอนนี้เห็นไหมคะ โอ้พม่าเต็มประเทศไทยเลยนะคะ ทำงานทุกอย่างเหมือนที่ คุณเต้คุณโอมคุณสิงห์ดำลงพื้นที่ แถวพระโขนงหรือแถวอะไรเนี่ยเห็นไหมคะวันนี้เนาะคือตลาดแถวนั้นน่ะ นะคะ มายเลิฟเจอาจจะจำผิดนะคะว่าตรงไหนตลาดตรงไหนเนาะแต่ว่า มายเลิฟเจ จะเห็นแล้วคลิปนั้นนะคะก็คือตรวจสอบ นะคะขนาดร้านตัดผมบาร์ เขาเรียกอะไร ร้านตัดผมอะมีแต่ร้านเปิดพัดลมทิ้งไว้แต่คนไม่อยู่นั่นแหละค่ะเพราะว่าทำผิดกฎหมายไงไม่กล้าที่จะอยู่ในร้านให้จับนั่นแหละค่ะให้ตรวจสอบก็ต้องหนีร้านตัวเองไปเปิดพัดลมไว้แต่เราจะเข้าไปค้นเลยมันก็ไม่ได้เพราะมันเป็นการบุกรุกผิดกฎหมาย ได้แต่มองดูอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปค้นเขา นะคะในส่วนนั้นมันก็เลยลอยนวลแล้วก็ เป็นอย่างนี้ทุกพื้นที่นั่นแหละค่ะในประเทศไทยเนี่ยพม่ามันล้นเมืองแล้วนะคะอีกหน่อยมันก็ คือยึดแผ่นยึดที่แถวนั้นแหละทำมาหากิน นะคะไม่ออกไปไหนหรอก เท่ากับที่ตรงนั้นคือเป็นของเขาโดยปริยายนั่นแหละค่ะเพราะเขามาอยู่และรวมกลุ่มกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย ไทยก็คงต้องทำใจเมื่อหน่วยงานรัฐนะคะเจ้าหน้าที่ต่างๆไม่ได้เข้มแข็งกับกฎหมายที่มีอยู่หรือไม่ได้เข้มแข็งที่จะปกป้องอธิปไตยของตัวเองอย่างเข้มแข็งนั่นแหละค่ะคืออรุ่มอร่วยเออออกกับเขาไปมันก็จะเห็นแบบนี้ เต็มทุกพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนนั่นแหละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ